สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่น หลักร้อยหลักหน่วยนะครับร้อยหน่วยนะครับเดินมาระยะยาวประมาณเจ็ดสิบกว่างวดสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรที่เดินมา สามงวดครับยังไม่หลุด นะครับส่วนสูตรที่สองสูตรที่สามเนี่ย ผมลงมาเสริมนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนมันก่อนนะครับคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน <coughs> ต้องการสมัครสมาชิกช่องก็ไลน์ดีนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเก่านะครับที่เดินต่อเนื่องกันมาสามงวด คู่กับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้หลุดไป ก็เลยเอาสูตรใหม่เข้ามา สูตรใหม่จะมี ระยะการเดินประมาณเจ็ดสิบงวดนะครับสองสูตร งวดที่แล้วสองสองเจ็ดนะครับ สูตรนี้ก็ได้หลักร้อยนะครับ วิธีการทำก็คือใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันสามครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยสามครั้ง หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งบวกเก้าค่าคงที่ เก้ากับหนึ่งได้ศูนย์หกกับสองได้แปดแปดกับแปดได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับศูนย์ได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับเก้าได้หก หกบวกสามได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามหกเก้าศูนย์หนึ่งสามได้หนึ่งหลักหน่วยถัดมาได้แปดหลักหน่วยถัดมาได้หกหลักหน่วยถัดมาได้ศูนย์หลักหน่วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักหน่วยนะครับรวดเลย ส่วนนี้ นะครับ <coughs> เพิ่งสลับมาปั๊บงวดที่ผ่านมามาออกหลักร้อยนะครับสองครั้ง เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับส่วนนี้งวดที่สิบเก้า ถัดมาเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองระยะการเดินของเขาก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่างวดนะส่วนนี้ผมใช้มานานแล้วนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงช่องแค่นั้นเอง นะครับ วิธีการทำนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง <coughs> หลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยท้ายที่หนึ่งสี่ครั้งบวกเจ็ดค่าคงที่ เก้ากับหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งกับสี่ได้ห้าห้ากับศูนย์ได้ห้าห้ากับแปดได้สามสามกับเจ็ดได้ศูนย์แปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามกับเจ็ดได้ศูนย์นะครับ บวกหนึ่งสองครั้งศูนย์หนึ่งสองแล้วก็มาบวกสี่ได้หกแล้วก็บวกแปดแล้วได้สี่ได้ศูนย์หนึ่งสองหกสี่นะครับหกหกเก้าศูนย์เป็นเลขเด่นหลักร้อยหน่วยเป็นหลักนะครับเดินมาเจ็ดสิบกว่าวัน วันที่ผ่านมาก็คือได้แปดเก้าศูนย์สี่สองนะครับก็คือได้เลขสองเป็นเลขหลักร้อยนะครับ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามสูตรนี้ก็ใช้มาพอๆกับสูตรที่สองนะครับผมใช้มาเทียบกันอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็จะมาลงให้ทั้งสองสูตรเลยนะครับ วิธีการทำนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบสี่ครั้งแล้วก็หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งหลักหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้ง หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าครับบางที เก้ากับแปดได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับสี่ได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับแปดได้สองสองกับหกได้แปดแปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับห้าได้สอง สองบวกหกได้แปดแปดบวกหนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็คือได้สองแปดเก้าศูนย์หนึ่งได้หกเก้าศูนย์นะครับก็คือได้เลขศูนย์หลักหน่วยถัดมาเลขสามกับห้าห้ากับสามหลักร้อยหน่วย ถัดมาห้ากับสี่ร้อยหน่วยถัดมาห้ากับสามก็ร้อยหน่วยถัดมาได้หกนะครับถัดมาศูนย์หนึ่งร้อยหน่วยอันนี้ก็เจ็ดกับแปดก็ร้อยหน่วยอีกหกก็ร้อยหน่วยอีก หกได้หลักร้อยหกห้าก็ร้อยหน่วยอีกสองก็หลักหน่วยศูนย์ ครับวันที่ผ่านมาก็แปดสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดหลักหน่วยนะ อ่าทั้งสามสูตรนะครับ ถ้าเรามาเทียบกันนะครับ ก็คือสามสูตรชนที่ศูนย์หนึ่งสองก็ได้ศูนย์สามห้าได้สามกับห้าชนกันได้เลขสี่ทั้งสามสูตรนะครับ สามสูตร อ่า อันนี้ที่ผมขีดก็คือทั้งสามสูตรไม่ได้ชนกันนะครับ ชนกันแค่สองสูตรนะครับแต่ผลก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับก็คือ อ่าแปดกับเจ็ดนะครับอยู่หลักร้อยหน่วยนะครับสูตรนี้ก็ หกสูตรนนสองนะครับ อ่า ทุกสูตรนะครับ ในเมื่อเลขทั้งสามสูตรไม่ชนกันต่อไปเราจะใช้เลขสามสูตรเนี่ยชนกัน อ่าสามสูตรแล้วก็ให้เป็นเลขเด่นแล้วก็สองสูตรก็จะให้เป็นเลขเด่นด้วยนะครับ อ่าเพราะส่วนใหญ่จะชนกันสามสูตรกับสองสูตรนะครับถ้าไม่ชนกันก็คือเลขมันจะชนกันที่สองสูตรถ้าไม่ชนสามสูตรนะมันก็คือออกทั้งสามสูตรในหลักร้อยหลักหน่วยนะ อ่าเข้าใจตามนี้เห็นไหมชนสองชนสามสูตรก็ไม่ออกครับ บางบางครั้งอ่ะ มันจะชนสองสูตรออกหลักร้อยหลักหน่วย ในกรณีที่เราโฟกัสไปที่หลักร้อยหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับเพราะสูตรนี้มันออกที่หลักร้อยหลักหน่วยอย่างเดียวให้เข้าใจตามนี้นะครับเวลาจับคู่ชนกันจะได้นำเอาไป พิจารณาได้ตรงประเด็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย อ่างวดที่จะถึง ชัด อ่ะเริ่มบวกกันเลยนะ สองกับแปดได้ศูนย์ อ่าสองกับแปดได้สองกับแปดได้ศูนย์สองกับสองได้สี่สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์ ศูนย์อีก สี่กับสี่ได้แปดแปดก็ได้สามนะ สามบวกสามได้หกนะ เจ็ดแปด แล้วก็บวกสองได้ศูนย์นะ สามหกเจ็ดแปดศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะ สามหกเจ็ดแปดศูนย์ถัดมานะครับ สูตรที่สองกันต่อกันเลย สองบวกสองได้สี่สี่กับแปดได้สองสองกับศูนย์ได้สอง สองกับสองได้สี่สี่กับหกได้ศูนย์สองกับสี่ได้หกหกกับเจ็ด ได้สาม สามกับหก ได้เก้าเก้าบวกเจ็ดได้หก อ่าบวกหนึ่งสองครั้งนะครับหกเจ็ดแปด บวกสี่ได้สองแล้วก็บวกแปดได้ศูนย์ ได้หกเจ็ดแปดสองศูนย์นะ ใช่ ถัดมาก็สูตรที่สามนะครับ สองหกได้แปดแปดกับแปดได้หกหกกับแปดได้สี่ สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับสี่ได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสี่ได้สามสามกับเจ็ดได้ศูนย์ได้ห้าอีกรอบทั้งสูตรนี่เมื่อกี้ได้ห้านะ แปดกับแปดได้หกหกกับแปดได้สี่ สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับสี่ได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสี่ได้สามกับเจ็ดได้ศูนย์ได้ห้านะ ห้าบวกได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่นะ สูตรนี้ก็ได้มาที่ ห้าหนึ่งสองสามสี่ อ่าเดินมาหกสิบเก้างวดเจ็ดสิบงวดนะครับ อ่า เรามาดูกันครับ ทั้งสามสูตรเนาะ อ่า ชนกันสองสูตรนะครับก็คือเลขสาม อ่าเลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขศูนย์ เลขสอง อ่าไม่มีตัวเลข ที่ชนกันสามจุดนะครับไม่มีนะ สามสองหกก็สองเจ็ดก็สองแปดก็สองศูนย์ก็สองนะครับ สองก็สองนะครับ อ่าห้าหนึ่งสี่ อยู่สุดเดียวนะครับ ถ้าทั้งสามสูตรเดินต่อนะ ห้า หกเจ็ดแปดศูนย์ สามโอ้ สามหกเจ็ดแปดศูนย์ สองสามมาได้นะครับ โอ้ชนกันเยอะเหลือเกินสองสามหกเจ็ดแปดศูนย์เอาเป็นว่าร้อยหน่วยก็คือสองสามหกเจ็ดแปดศูนย์นะ เราจะได้รู้ พิกัดตัวเลขเด่น นะครับร้อยหน่วยก็คือเด่นที่สองสามหกเจ็ดแปดศูนย์นะ อันนี้เราตีวงกว้างนะ สองสาม เอาหก เจ็ด อืม เราตีวงกว้างนะครับสองสามหกเจ็ดแปดศูนย์ อ่า ดีจังจริงๆก็คือแค่หกเจ็ดแปดศูนย์ก็ได้ถ้าจะคิดจะชนแบบนั้น หกเจ็ดแปดศูนย์ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเลขหลักหน่วยจ้ะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปวางเลขนะครับว่าจะวางแบบไหนนะครับ อ่าแต่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่า หกตัวเนี้ย ก็คือให้ไปโฟกัสที่เด่นร้อยหน่วยนะครับส่วนที่จะถ้าถ้าคิดว่าจะหาเป็นเลขเด่นนะครับก็ลองเอาไปชนกับเลข อ่าเลขเด่นบน ที่ผมลงให้ไปนะครับกับเด่นสิบหน่วยบนนะทั้งหมดสิบสองสูตรนะครับ ที่ลงไปแล้วก่อนอันนี้นะ สิบสองสูตรก็ลองไปเทียบกันดูว่าสูตรพวกนี้ อ่ามันไปชนกับเลขเด่นชุดที่ผมพูดถึงอ่ะ ชุดไหนบ้างนะครับเราอาจจะได้ตัวเด่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เพราะยังไงแล้ว นอกจากร้อยหน่วยแล้วหลักสิบเขาก็เดินเป็นปกติไอ้พวกเนี้ยเขาก็เดินหลักสิบอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ส่วนใหญ่ทั้งสามสูตรเนี่ย จะไม่เคยหลุดหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ นะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้พิจารณากันนะครับ โอเคคลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ